หมู่เกาะแฟโร ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ห่างจากชายฝั่งสกอตแลนด์ไปทางเหนือราว 320 กิโลเมตร ประกอบด้วยเกาะใหญ่น้อยทั้งหมด 18 เกาะ มีพื้นที่รวมกันราว 1,400 ตารางกิโลเมตร ถึงแม้จะมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะเป็นจุดแวะพักสำคัญของชาวไวกิ้ง ระหว่างการเดินทางสำรวจดินแดนใหม่ๆ ในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ จนนำไปสู่การค้นพบไอซ์แลนด์ กรีนแลนด์ และดินแดนส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือในเวลาต่อมา คณะนักธรณีวิทยาและนักโบราณคดีจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป ได้เดินทางพร้อมด้วยอุปกรณ์สำรวจทางธรณีวิทยาและโบราณคดีที่ทันสมัยที่สุด โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสำรวจและไขปริศนาการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคแรกบนหมู่เกาะแห่งนี้ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสภาพภูมิอากาศของหมู่เกาะแฟโรนั้นแปรปรวนตลอดทั้งปี ผืนน้ำสีเทาเข้มของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ พัดกระหน่ำเข้าใส่ตัวเรือตลอดการเดินทาง บางครั้ง คลื่นลมแรงจนเรือแทบจะล่มกลางทะเล เมฆหมอกปกคลุมท้องฟ้าจนแทบไม่เห็นแสงอาทิตย์ บดบังความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืน ยิ่งเรือแล่นเข้าใกล้ชายฝั่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดกระทบโขดหินแหลมคมดังสนั่นไปทั่วท้องทะเล ผาหินสูงชันที่ปกคลุมแนวชายฝั่ง เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติขนาดยักษ์ ตั้งตระหง่านขวางกั้นผู้มาเยือนอย่างไม่เป็นมิตรนัก เมื่อก้าวขึ้นสู่ผืนแผ่นดิน ภาพแรกที่ปรากฏ คือทุ่งหญ้าเขียวขจีอันกว้างใหญ่ ที่ดูอบอุ่นและเป็นมิตรกว่าแนวผาหินริมฝั่งมาก เต็มไปด้วยฝูงแกะนับร้อยนับพันกำลังเล็มหญ้ากันอย่างเอร็ดอร่อย ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่จึงมีชื่อว่าเกาะแกะ เพราะประชากรแกะนั้นมากกว่าประชากรมนุษย์ 55,000 คนบนเกาะเสียอีก เรียกได้ว่า แกะคือหัวใจสำคัญของวิถีชีวิตและเศรษฐกิจที่นี่มาช้านาน แม้ว่าตำนานของชาวนอร์สจะบอกว่าผู้ที่มาถึงเกาะแฟโรเป็นกลุ่มแรกคือชาวไวกิ้ง ที่นำโดยคนสำคัญอย่างกริมูแคมแบนในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 9 ก่อนที่จะมีผู้นำคนอื่นๆตามมาในช่วงปลายศตวรรษเดียวกัน ลูกหลานของพวกเขาก็กลายเป็นชนพื้นเมืองของเกาะนับแต่นั้นมา แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้มีการค้นพบหลักฐานใหม่ๆ จากการศึกษาทางโบราณคดีและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ก่อนหน้าที่ชาวไวกิ้งจะมาถึงนั้น อาจมีผู้คนเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในหมู่เกาะแห่งนี้แล้ว บางทีอาจจะเป็นกลุ่มนักบวชชาวไอริชหรือสกอต ที่มีความเชื่อตามแบบคริสตศาสนานิกายเคลติก ที่มักจะมองหาสถานที่เงียบสงบเพื่อปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ภาวนา คณะสำรวจได้เดินทางไปยังจุดสำคัญสำคัญทั่วหมู่เกาะ เก็บตัวอย่างดินตะกอนและแกะสลักหินที่มีลวดลายไขว้คล้ายไม้กางเขนของคริสตศาสนา รวมไปถึงซากเรือไม้เก่าแก่ เพื่อตรวจหาอายุด้วยวิธีคาร์บอน 14 และ DNA ที่อาจหลงเหลืออยู่เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด เทียบเคียงกับบันทึกทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีจากยุโรปในยุคเดียวกัน ก็ยิ่งประติดประต่อเรื่องราวได้ชัดเจนขึ้น และได้ข้อสรุปที่น่าตกใจหลายประการ โดยเฉพาะการค้นพบซากแกะที่มีอายุก่อนยุคไวกิ้งถึง 400 ปี นี่ถือเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ ที่อาจเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในแถบนี้ไปโดยสิ้นเชิง ทั้งนี้เรายังมีอีกหลายปริศนาที่รอการไขคำตอบ ว่าใครกันแน่ที่นำแกะมาเลี้ยงบนเกาะตั้งแต่ช่วงต้นยุคกลาง และพวกเขามาจากที่ไหนกันแน่ ชาวเคลติก ชาวนอร์ส หรือมนุษย์กลุ่มอื่นที่เรายังไม่รู้จัก หลังจากที่ได้เดินสำรวจพื้นที่ต่างๆของหมู่เกาะแฟโรแล้ว คณะสำรวจก็รวบรวมตัวอย่างจากแหล่งโบราณคดีและธรณีวิทยาที่สำคัญ เพื่อนำมาวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงในห้องปฏิบัติการ การทดสอบด้วยวิธีคาร์บอน 14 กับซากแกะที่ขุดพบบริเวณโบราณสถาน รวมถึงตัวอย่างดินตะกอนที่เก็บจากก้นทะเลสาบและบึงน้ำบริเวณใกล้เคียง ก็ให้ผลที่น่าสนใจอย่างมาก ดร.ลอเรไล เคอร์ติน นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยบัคเนล ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคการวิเคราะห์ชั้นดินตะกอน ได้พบโมเลกุลไขมันที่เรียกว่า fecal biomarker ในชั้นดินตะกอนที่มีอายุประมาณคริสต์ศักราช 500 ซึ่งแสดงว่าน่าจะมีมูลสัตว์เลี้ยงลงมาทับถมในช่วงเวลาดังกล่าว และเมื่อทำการ DNA barcoding เพื่อตรวจสอบ DNA ที่หลงเหลืออยู่ในซากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ก็พบลำดับ DNA ของแกะเป็นจำนวนมาก มันเป็นแกะ แกะ และแกะ ดร.ซาบริน่า ชีราซี นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานตาครูซ กล่าวด้วยความตื่นเต้น เธอเป็นผู้ทำการตรวจวิเคราะห์ DNA ในตัวอย่างเหล่านี้ และยืนยันว่าไม่เคยพบสัญญาณของสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นที่ชัดเจนเท่านี้มาก่อน นอกจากนี้ DNA ของพืชที่สกัดได้จากตัวอย่างเหล่านี้ ก็บ่งชี้ว่า พืชในกลุ่มหญ้าเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมาก หลังจากที่แกะเริ่มปรากฏตัวขึ้น ในขณะที่พืชพวกไม้พุ่มและต้นไม้กลับลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมีความเป็นไปได้สูง ว่าเป็นผลมาจากการแทะเล็มของแกะนั่นเอง ผลการวิเคราะห์เหล่านี้มีความสอดคล้องกับหลักฐานทางโบราณคดีอื่นๆ เช่นเมล็ดข้าวบาเล่คั่วไหม้ที่พบในชั้นเถ้าถ่าน ที่ขุดค้นพบที่แหล่งโบราณคดีอากิสเบรกาบนเกาะเอสทูรอย ซึ่งดร.ไมเคิล เคิร์ช นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยเดอรัม ได้กำหนดอายุของเถ้าถ่านดังกล่าวไว้ในราวคริสตศตวรรษที่ 4-6 และ 6-8 ทั้งนี้ การคั่วข้าวบาเล่ด้วยไฟ ก่อนนำไปตากแห้ง แล้วเก็บสะสมไว้นั้น ถือเป็นวิธีการถนอมอาหารที่รู้จักกันดีในแถบนี้ตั้งแต่สมัยโบราณ จากตัวอย่างดินตะกอนและเถ้าถ่านของแหล่งโบราณคดีในหลายพื้นที่ทั่วหมู่เกาะ ล้วนชี้ชัดว่า มีการนำแกะเข้ามาเลี้ยง และนำข้าวบาเล่เข้ามาที่เกาะแฟโร ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 4-5 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวนอร์สในสแกนดิเนเวีย อังกฤษ และไอร์แลนด์ อาจยังไม่มีเทคโนโลยีการสร้างเรือที่แข็งแรงมากพอที่จะแล่นข้ามมหาสมุทรมาได้ไกลขนาดนี้ อีกทั้งเส้นทางการเดินเรือของชาวไวกิ้งในทะเลเหนือก็ยังไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น คำถามสำคัญคือ แล้วใครกันล่ะที่เป็นผู้นำพาแกะ และเทคโนโลยีการเพาะปลูกข้าวบาเล่มาสู่เกาะที่ห่างไกลเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อครั้งอดีต พวกเขาเดินทางมาด้วยวัตถุประสงค์ใด และสิ่งที่พวกเขาค้นพบในแผ่นดินใหม่นี้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขาหรือไม่อย่างไร ในการไขปริศนาเรื่องการตั้งถิ่นฐานของผู้คนกลุ่มแรกบนหมู่เกาะแฟโรนั้น มีสมมุติฐานที่น่าสนใจอยู่2ประการหลักๆ ที่ถูกหยิบยกมาพิจารณากันอย่างกว้างขวาง สมมุติฐานแรก คือผู้ตั้งรกรากยุคแรก อาจเป็นชาวไอริชหรือสกอต ที่นับถือคริสตศาสนานิกายเคลติก ที่มีธรรมเนียมปฏิบัติทางศาสนาแบบ Peregrinatio ซึ่งเป็นการออกเดินทางจาริกแสวงบุญไปยังสถานที่เปลี่ยวเหงา เพื่อปลีกวิเวก บำเพ็ญเพียร และศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในราวคริสตศตวรรษที่ 6-8 เบาะแสสำคัญที่สนับสนุนสมมุติฐานนี้ได้แก่ บทบรรยายในตำนานเรื่องการเดินทางของนักบุญเบรนดัน ที่กล่าวถึงการเดินทางข้ามมหาสมุทรมาถึงเกาะแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยนก ซึ่งลักษณะทางภูมิศาสตร์ สอดคล้องกับเกาะไมคีเนสของหมู่เกาะแฟโร ปัจจุบันเป็นที่อยู่อาศัยของนกพัฟฟินนับล้านตัว อีกเบาะแสที่น่าสนใจคือ ผลงานเขียนเรื่อง Concerning the Measurement of the World ในปีคริสต์ศักราช 825 ของดีคู นักบวชชาวไอริช ที่ได้บรรยายถึงเกาะทางเหนือของสกอตแลนด์ ที่ซึ่งนักบวชไอริชจำนวนหนึ่ง ได้เดินทางไปจำศีลภาวนา และต้องหลบหนีออกจากเกาะเมื่อพวกไวกิ้งเข้ามารุกราน ซึ่งนักวิชาการบางท่านเชื่อว่า เกาะที่ว่านี้น่าจะหมายถึงหมู่เกาะแฟโรนี่เอง สเตฟเฟน สตุมมันแฮนเซน นักโบราณคดีแห่งพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหมู่เกาะแฟโร ได้ขุดค้นพบหลักฐานหลายอย่างที่เป็นไปในทางเดียวกัน เช่นสถาปัตยกรรมของโบสถ์โบราณในแฟโรหลายแห่ง มีลักษณะคล้ายคลึงกับโบสถ์สมัยแรกของไอร์แลนด์ที่มีกำแพงหินล้อมรอบเป็นวงกลม อันเป็นรูปแบบที่ไม่พบในแถบสแกนดิเนเวียอื่นๆเลย จอห์นชีฮาน นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยคอร์ก เชื่อว่าร่องรอยทางวัฒนธรรมเคลติก ยังสะท้อนให้เห็นผ่านชื่อสถานที่หลายแห่งในแฟโร เช่นเกาะไมคีเนส ที่อาจมาจากคำในภาษาไอริชโบราณ ว่ามักอินนิส ซึ่งแปลว่าเกาะแห่งหมอก รวมถึงสลักหินรูปไม้กางเขน 12 ชิ้นที่พบบนเกาะสคูวอย ก็มีลวดลายคล้ายคลึงกับสัญลักษณ์ต่างๆ ในคริสตศาสนาสมัยแรกเริ่มของชาวไอริชอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีนักวิชาการจำนวนหนึ่งที่มีความเห็นต่างออกไป โดยเสนอสมมุติฐานที่สองว่า ผู้มาถึงแฟโรก่อนยุคไวกิ้ง อาจเป็นชาวนอร์สจากหมู่เกาะเชตแลนด์ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างสกอตแลนด์และนอร์เวย์ ซึ่งในสมัยนั้นก็มีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่แล้ว และมีเทคโนโลยีการเดินเรือที่ก้าวหน้ากว่าชาวไอริชหรือสแกนดิเนเวียน ดร.แฮนเซน ผู้เคยขุดพบเหรียญกษาปณ์และเครื่องปั้นดินเผาจากจักรวรรดิโรมัน ในชั้นดินโบราณบนหมู่เกาะเชตแลนด์กล่าวว่า ถึงแม้ว่าชาวโรมันโบราณจะมีวัฒนธรรมแบบเมืองเป็นหลัก แต่ก็คงมีคนบางกลุ่ม โดยเฉพาะพ่อค้าหรือนักเดินเรือที่รักการผจญภัย กล้าออกเดินทางไกลเพื่อแสวงหาดินแดนใหม่ๆเหมือนกัน ดังนั้น เขาจึงไม่แปลกใจนัก หากจะมีหลักฐานยืนยันว่า เคยมีชาวโรมันล่องเรือผ่านเข้ามาแวะเยี่ยมเยือนหมู่เกาะแฟโรด้วยเช่นกัน ในการติดตามหาคำตอบของปริศนาการตั้งถิ่นฐานบนหมู่เกาะแฟโรในยุคโบราณนั้น พวกเรายังคงต้องอาศัยข้อมูลหลักฐานและเบาะแสอีกมากมาย จากแขนงวิชาต่างๆ ทั้งประวัติศาสตร์ โบราณคดี มานุษยวิทยา และธรณีวิทยา มาประมวลเข้าด้วยกัน จึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น นักวิชาการบางท่านก็เชื่อมั่นว่า ผู้ที่มาถึงหมู่เกาะแฟโรก่อนยุคไวกิ้ง น่าจะเป็นบรรพชนชาวไอริชหรือสกอตแน่นอน โดยเชื่อว่านักบวชไอริชจำนวนมากในสมัยนั้น ต่างก็นิยมออกเดินทางจาริกไปทั่วสารทิศ เพื่อเผยแผ่คริสตศาสนาและตั้งวัดวาอารามในดินแดนห่างไกล ตัวอย่างนักบวชผู้มีชื่อเสียง อย่างเซนต์โคลัมบา ที่เดินทางจากไอร์แลนด์ไปตั้งวัดไอโอนา บนเกาะเล็กๆทางตะวันตกของสกอตแลนด์ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 63 จนเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่คริสตศาสนานิกายเคลติก สู่ดินแดนต่างๆ ในแถบนั้น เช่นหมู่เกาะเฮบริดิสและหมู่เกาะออกนีเป็นต้น ในทำนองเดียวกัน เชื่อว่านักบวชไอริชสายเดียวกันนี้ บางส่วนน่าจะได้เดินทางล่องเรือมาไกลถึงหมู่เกาะแฟโร เพื่อตั้งถิ่นฐานทำนาเลี้ยงสัตว์ และสร้างสถานที่สักการะบูชาตามความเชื่อของพวกเขาด้วย โดยเฉพาะการนำแกะ ซึ่งเป็นสัตว์สำคัญในวัฒนธรรมเคลติกมาเลี้ยงนั้น ชี้ชัดว่ากลุ่มคนเหล่านี้ต้องการวางรากฐานเพื่ออยู่อาศัยที่นี่อย่างถาวร ไม่ใช่แค่แวะเวียนมาเยือนชั่วคราวเท่านั้น อีกทั้งการเติบโตอย่างรวดเร็วของประชากรแกะ จากหลักฐานซาก DNA และมูลสัตว์ที่พบในชั้นดินตะกอนแสดงว่าผู้คนยุคนั้นต้องรู้จักวิธีเลี้ยงแกะเป็นอย่างดี และสภาพแวดล้อมของเกาะเหล่านี้ก็อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำปศุสัตว์หรือการเลี้ยงปศุสัตว์ ซึ่งสะท้อนภาพชีวิตความเป็นอยู่แบบชาวนาของชุมชนเกษตรกรรมยุคแรกๆได้เป็นอย่างดี แต่ในอีกมุมมองหนึ่ง ศาสตราจารย์กุนนาคาวสัน ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ชาวนอร์ดิกโบราณจากมหาวิทยาลัยไอซ์แลนด์ กลับมีความเห็นต่าง เขาชี้ว่า ข้อสันนิษฐานเรื่องการอพยพของชาวไอริชสู่แฟโรตั้งแต่ช่วงต้นยุคกลางนั้น ยังมีช่องโหว่อยู่หลายจุด ข้ออ้างอิงจากตำนานเรื่องการเดินทางของนักบุญเบรนดัน ก็เป็นเพียงวรรณกรรมเชิงจินตนาการที่เขียนขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 9 ไม่น่าจะใช้เป็นหลักฐานในเชิงประวัติศาสตร์ได้ ส่วนข้อเขียนของนักบวชดีคู แม้จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า แต่ตัวดีคูเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์เดินทางไปแฟโรด้วยตัวเอง แต่อาศัยการบอกเล่าต่อๆกันมา ที่สำคัญคือ เขาไม่ได้ระบุชื่อเจาะจงว่าเกาะที่ว่านั้นคือแฟโร นอกจากนั้น คาวสันยังตั้งคำถามว่า หากนักบวชเคลติกเข้ามาตั้งรกรากในแฟโรจริง เหตุใดพวกเขาจึงไม่ได้สร้างโบสถ์หรือแกะสลักข้อความใดๆเป็นภาษาเคลติกเอาไว้บ้างเลย กลับปรากฏแต่ศิลปะและภาษาของชาวไวกิ้งอย่างเดียว ดังนั้น ข้อสันนิษฐานที่ว่า ชาวนอร์สต่างหากที่น่าจะเป็นกลุ่มแรกที่มาถึงหมู่เกาะแห่งนี้ และอาจมีการติดต่อกับชาวเคลติกในภายหลัง จึงมีน้ำหนักมากกว่าในความคิดของเขา งานวิจัยทางพันธุกรรม โดยนักชีวโมเลกุลจากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนอาจช่วยให้ภาพที่เห็นชัดขึ้น จากการวิเคราะห์ลำดับ DNA จากประชากรปัจจุบันบนหมู่เกาะแฟโร พบว่าพวกเขามีความใกล้ชิดทางพันธุกรรมกับคนในหมู่เกาะบริติช มากกว่ากลุ่มชาวสแกนดิเนเวียอื่นๆ ราว30%ซึ่งบ่งชี้ถึงการผสมผสานกันของผู้คนจากสองกลุ่มวัฒนธรรมนี้ในอดีต แต่นั่นก็ยังไม่อาจสรุปได้ชัดเจนนัก ว่าเชื้อสายเคลติกเข้ามาสู่หมู่เกาะแฟโรตั้งแต่เมื่อไหร่ ดังที่แอนโซเวีย นักโบราณคดีหญิงจากพิพิธภัณฑสถานแฟโรได้กล่าวไว้ว่า แนวคิดเหล่านี้ล้วนสร้างความฉงนใจได้มาก แต่ก็ไม่อาจตีความเป็นข้อพิสูจน์โดยสิ้นเชิง ตราบใดที่เรายังไม่สามารถขุดค้นหลักฐานชิ้นสำคัญจากชั้นดิน ใต้เขตที่อยู่อาศัยสมัยไวกิ้ง ก็ยากที่จะบอกได้ว่าใครมาก่อนหรือหลังกันแน่ นี่จึงเป็นความท้าทายครั้งสำคัญ ที่นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันไขคำตอบต่อไป ทั้งการขุดค้นสำรวจในภาคสนาม การวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ และการตีความหลักฐานให้ลึกซึ้งรอบด้านยิ่งขึ้น หลังจากการเดินทางสำรวจที่ยาวนานและคุ้มค่า ในที่สุด คณะนักวิจัยของเราก็เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา พร้อมกับคำตอบและคำถามใหม่ๆ มากมาย จากการลงพื้นที่ขุดค้นทางโบราณคดีในภาคสนาม การเก็บตัวอย่างดินตะกอนและซากดึกดำบรรพ์ในแหล่งต่างๆ ของหมู่เกาะ การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการ รวมถึงการไล่เรียงเทียบเคียงกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ ทั้งในยุโรปและแถบมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ สิ่งที่เราค้นพบนั้นช่างน่าทึ่งเกินคาดเดิมไปมาก เรามีหลักฐานชัดเจนแล้วว่า อย่างน้อยก็ตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่ 4 ถึง 5 เป็นต้นมา ก่อนยุคของชาวไวกิ้งเกือบ 400 ปี ได้เริ่มมีผู้คนเข้ามาตั้งหลักปักฐานบนหมู่เกาะแฟโรแล้ว โดยมีร่องรอยการนำพืชผลอย่างข้าวบาเล่และปศุสัตว์เข้ามาเลี้ยง โดยเฉพาะแกะ จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงทางนิเวศวิทยาครั้งใหญ่ในพื้นที่ ดังจะเห็นได้จากการลดลงของละอองเรณูพืช ในกลุ่มพุ่มไม้และต้นไม้ ขณะที่เรณูของพืชในกลุ่มหญ้ามีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น การศึกษาทางพันธุกรรมยังให้ข้อมูลที่น่าสนใจ จากผลวิเคราะห์ DNA บนโครโมโซม Y ซึ่งสืบทอดทางสายพ่อพบว่า คนแฟโรร้อยละ 20-25 มียีนกลุ่มเดียวกับชาวไอริชและสกอต แถบภาคตะวันตกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ ในขณะที่อีกร้อยละ 75-80 มียีนเดียวกับชาวสแกนดิเนเวีย สะท้อนให้เห็นว่า แม้ปัจจุบัน ชาวแฟโรส่วนใหญ่จะสืบเชื้อสายมาจากชาวนอร์ส แต่ก็น่าจะมีบรรพบุรุษบางส่วนที่เป็นชาวเคลติกปะปนอยู่ด้วย ซึ่งอาจเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่บอกเป็นนัยยะถึงการอยู่อาศัยของชนกลุ่มนี้ก่อนยุคไวกิ้ง แต่กระนั้นเรายังไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่า กลุ่มชนยุคบุกเบิกเหล่านี้เป็นชาวเคลติก ชาวนอร์ส หรือชนกลุ่มอื่นกันแน่ แม้ว่าหลักฐานส่วนใหญ่ โดยเฉพาะลักษณะทางศิลปะสถาปัตยกรรมของโบราณสถานต่างๆ เช่นกำแพงหินล้อมรอบโบสถ์เก่าแก่หลายแห่งในแฟโร และแกะสลักหินไม้กางเขนสไตล์เคลติก จากเกาะสคูวอย จะเอนเอียงไปทางอิทธิพลเคลติกเป็นหลักก็ตาม นอกจากตำนานของนักบุญเบรนดันแล้ว อีกหลักฐานสำคัญ ที่บ่งชี้ถึงการเดินทางสำรวจมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือของชาวไอริชตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือบันทึกของนักบวชชื่อดีคู ในผลงานชื่อ Liber de Mensura Orbis Terrae หรือหนังสือว่าด้วยการวัดโลกที่เขียนขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 825 ในหนังสือเล่มนี้ ดีคูซึ่งเป็นนักภูมิศาสตร์ ได้กล่าวถึงนักบวชที่เคยเดินทางไปยังเกาะทางเหนือของบริเตนที่มีขนาดเล็ก แต่เต็มไปด้วยแกะมากมาย ราวกับฝูงผึ้ง โดยนักบวชเหล่านั้นได้อาศัยอยู่บนเกาะนานถึง 6 เดือนในช่วงฤดูร้อน ก่อนจะต้องเดินทางกลับเพราะกลัวพายุหนาว แต่ต่อมาก็ต้องละทิ้งเกาะไป เมื่อมีโจรสลัดนอสเข้ามารุกราน แม้ดีคูจะไม่ได้ระบุชัดเจน ว่าเกาะดังกล่าวคือเกาะแฟโร แต่ลักษณะที่พรรณนาไว้ก็มีความคล้ายคลึงอย่างมาก ทั้งสภาพภูมิอากาศ ทรัพยากร ระยะทาง และการปะทะกับชาวไวกิ้งในเวลาต่อมา จึงมีการถกเถียงกันว่าข้อเขียนของดีคู อาจเป็นบันทึกประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยไปเยือนหมู่เกาะแฟโรเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม นักวิชาการบางท่าน อย่างศาสตราจารย์กุณนาคาวสัน ก็ยังไม่ปักใจเชื่อการตีความข้างต้นนัก โดยชี้ไว้ว่าต้องอาศัยหลักฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีในชั้นดินใต้ชุมชนสมัยไวกิ้งให้ได้ก่อน จึงจะยืนยันได้แน่ชัดว่าใครเข้ามาก่อนหลัง ทั้งยังสงสัยด้วยว่า เหตุใดร่องรอยของผู้ตั้งถิ่นฐานยุคแรกเหล่านั้น จึงไม่ปรากฏการจารึกภาษาเคลติกเลย กลับมีแต่ศิลปะวัตถุและภาษาแบบนอสเป็นหลัก นอกจากประเด็นเรื่องชาติพันธุ์แล้ว สิ่งที่น่าขบคิดอีกประการก็คือ เหตุใดการเดินทางมาถึงผืนแผ่นดินอันห่างไกลเช่นนี้จึงไม่ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ ทั้งที่มีความสำคัญต่อการสืบทอดวัฒนธรรมและวิถีชีวิตอย่างมาก บางทีอาจเป็นเพราะผู้มาเยือนรุ่นแรก ไม่ว่าจะเป็นชาวเคลติกหรือนอส ไม่ได้ตั้งใจที่จะสำรวจหรือตั้งอาณานิคมแต่แรก หากแต่แค่ต้องการแสวงหาดินแดนสงบ เพื่อปักหลักทำมาหากินและอยู่อาศัยเท่านั้น จึงไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องจดบันทึกเส้นทางเดินเรือเอาไว้อย่างละเอียด ต่างจากเหล่านักเดินเรือไวกิ้งที่มาในยุคหลัง ซึ่งมีพันธกิจชัดเจนในการแผ่ขยายอาณาเขต การจัดทำแผนที่นำทาง และการรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบจึงสำคัญยิ่ง อีกทั้งความชำนาญในการบันทึกด้วยตัวอักษรรูนิก ก็ทำให้พวกเขาจดจำรายละเอียดต่างๆ ได้มีประสิทธิภาพกว่า ไม่ว่ากลุ่มผู้ตั้งรกรากแรกจะเป็นใครก็ตาม ภารกิจในการดำรงชีพบนดินแดนห่างไกล อย่างหมู่เกาะแฟโรในยุคโบราณ คงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวด ท่ามกลางสภาพอากาศอันหนาวเหน็บและมืดครึ้ม ขาดแคลนแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เหมือนในแผ่นดินใหญ่ พวกเขาต้องอาศัยภูมิปัญญาในการจัดสรรทรัพยากรอันจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องร่วมแรงร่วมใจสร้างระบบขุดเจาะน้ำจืด เลี้ยงปศุสัตว์ หาปลา และเพาะปลูกให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม นอกเหนือจากอุปสรรคทางธรรมชาติแล้ว ความขัดแย้งทางสังคม คงเป็นความท้าทายไม่น้อยเช่นกัน ในชุมชนที่ผู้คนมาจากต่างที่ มีความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรม การปรับตัวเข้าหากันและการสร้างกฎเกณฑ์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขคงไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อต่างฝ่าย ต่างก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอกได้โดยสะดวก ถึงกระนั้น จากร่องรอยทางโบราณคดีและธรณีวิทยาที่กระจายทั่วทั้งหมู่เกาะ เราก็พอจะเห็นภาพความเข้มแข็งของจิตใจมนุษย์ ที่สามารถฝ่าฟันและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะด้วยแรงศรัทธาทางศาสนา ความกระหายในการผจญภัย หรือเพียงแค่เพื่อความอยู่รอด ผู้คนเหล่านี้ได้กล้าหาญออกเดินทางข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โดยแทบไม่มีหวังจะได้หวนคืน และสามารถตั้งรกรากสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จ นับเป็นตัวอย่างอันน่าชื่นชมอย่างยิ่ง